สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังคือเก่าล่ะครับ มารายงานคุณแม่ กินข้าว
กินข้าวคือเก่าแม่นบอก
กินข้าวคือเก่า
เออ
เออ
กิน
กินข้าวกับหยังล่ะคุณแม่
โอ้ยหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อเนี่ย
ครับ ครับ
ปลาหมึกผัดเผ็ดปลาหมึก
ผัดเผ็ดปลาหมึก
แหนม
แหนม
แหนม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 
แหนมหมูทอด
ทอดแล้วก็ไปทอดแล้วก็อบ
ครับโอ้
กลัวไม่สุก
ครับย่านบ่สุกเนาะครับเนาะ
นี่ไข่ต้ม
ไข่ ไข่
ไข่ต้มจ้า
ไข่ต้ม
นี่ปลา
ปลาทอด
ทอดหมูทอดหมูทอด
หมูทอดครับ
นี่แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็กใส่
เนาะครับเนาะ
หนังใส่หนัง
ใส่หนังหมูครับ
จ้า แล้วนี่
อันนี้ก็คือหยัง
ปลาเค็มปลาทูเค็ม
ปลาเค็มปลาทูเค็ม
ยุคประหยัดต้องกินปลาทูเค็ม
โอ้มีทั้งปลาทูเค็มมีทั้งปลาหมึกเนาะครับเนาะอาหารทะเลเนาะครับเนาะ
จ้า ยุค อันทะเล มีทั้งอาหารทะเลมีทั้งอาหารน้ำจืดมีทั้งเนี่ย
<laughs> อาหารน้ำเค็ม น้ำจืดก็เป็นปลานะครับอาหารปลาก็คือแกงขี้เหล็ก
หมู จ้า แมนนี่
กับผัก
ปักแตง แตงกินกับเด้อเนี่ยปลาเค็ม
ครับ ครับเชิญคุณแม่ครับ
ปลาเค็ม ยุคประหยัดเราก็กินปลาเค็มนี่แหละ
ครับ
ปลาเค็มก็กินได้โดนโดนเด้อพี่น้องเนี่ยผู้ใด
เออ
ประหยัดประหยัดนะกินปลาเค็มนี่แหละค่ะ
ครับ อยากประหยัดก็อย่า แช่น้ำโดน
มันสิเซาเค็ม
มันสิเซาเค็ม
เพราะว่าที่แม่แซ่น้ำอยู่เด้นี่บักนาวนี่2-3หน่วยพุ่นเด้ใส่เข้าไป
โอ้โอ้ใส่บักนาวนํ
บ่ได้ ใส่บักนาวหลายแท้ๆบักนาวหัวหอม
ใส่มะนาวใส่หอมแดงเนาะครับเนาะหั่น
หอมแดงพริก
พริกหั่นพริกแดงหั่นโอ้ครับ
หั่น แซ่บบ่แม่
ครับครับ
นี่ก็บักแตง
เชิญครับคุณแม่โอ้ยเนาะเป็นตาแซ่บ
อืม
คือเฮ็ดเช้าแล้วกินได้เบิดมื้อ
ได้เบิดมือ
ครับ
ของกินได้เบิดมือเราเฮ็ดนี่น้ำเช้าปั๊บเราสิกินได้เบิดมือเลย
ครับ ครับนี่ก็คือชีวิตประจำวันคุณแม่ล่ะครับ
ผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้
นะครับก็มาเบิ่งล่ะครับ
ทำมาหากินหยังก็บ่ได้
มาเบิ่งซุมื้อคุณแม่กินข้าวกับหยัง <laughs> ส่วนมากก็สิบ่ค่อยซ้ำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะกินจั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แต่กี้เป็นแม่ค้าบัดนี้
เซา
60แล้วบัดก็เลยเกษียณ
เกษียณ
จ้ะเกษียณเพราะว่ากัน
อายุหลาย
อายุหลายหนึ่งแล้วก็ได้เงินหนึ่งได้เงินเดือนแล้วเด้
โอ้ ได้เงินเดือน
จ้ะเงินเดือน
600
แม่ก็เลยเซาเฮ็ดค่ะเลยเซาขายเลยเซาขายของขายกับข้าว
เอาละ ชีวิตประจำวันก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านซื่อๆ
โควิดหายเหมือนยามใดดอก
ถ้าขอลูกขอเต้ากิน
มาบ้านบ่เจอคุณแม่ดอก หาเลาะทางใดบุ
ไปหารอเล่น YouTube แน่
เบิดไวๆเด้อโควิดเอ้ย
พ่อข้าสมองข้าเหงาเนาะ
เออ
ให้พ่อข้าเหงา
คันเบิดช้านี่คุณแม่ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เด้อ60 70 70 ไปแจ้งไปบ่ได้แน่นอน
เออ อ้าว
แม่กับเล่น YouTube พ่อได้ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังนะ
ครับเอามาลงเนาะครับเนาะ
พ่อหาคน ออกจ้าแม่น
พอมีชีวิตชีวา
อ่ะ
ไปหาเที่ยวนำเนาะคุณแม่เนาะ
นั่น
หาเที่ยวนำเออ YouTube ก็ความหวังก็ริบหรี่แหล้วเนาะครับเนาะผู้ติดตามก็น้อยหน่อยฝากแหน่เป็นหยังล่ะคุณแม่
ถึงบ้านซื้อแม่สิเครียดมากเลย ฝากแน่เด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้องเอ้ยติดตามแม่แน่
<laughs> เออ โอ้ครับครับ ครับ
แม่โอ้ยเนาะแม่ก็อยากออกไปตั้ง
ก็ติดตามไปเรื่อยๆล่ะครับเนาะหามีคลิปดีๆมันก็สิ <laughs> เออหามีคลิปดีๆก็สิมีประโยชน์เพิ่นเนาะครับเนาะ
นี่แม่ มันก็สิขึ้นคือเก่าล่ะ แม่น แต่แม่อยู่บ้านซื้อแม่ก็อยากออกเด้ออกไปหาหรอก
มีหยังดีๆก็มาบอกพี่บอกน้องแหล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ช่วงไหนบ่ดี <laughs> เหลือเธอเองสิล่ะ <laughs> ก็มื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้เด้อคุณแม่
มันนี่บอก
ครับ <laughs> ครับ
เอามันนี่ อ่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่มาได้กินข้าวกัน
ครับครับ แซ่บๆครับ